สิบ สายการบินที่ดีที่สุดในโลกมีสายการบินอะไรบ้างแล้วประเทศไทยล่ะติดไหมมาเล่าให้ฟังค่ะอยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะแหมช่วงนี้เห็นทุกคนเนี่ยกำลัง plan เดินทางทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ วันนี้เราเลยมีตัวเลือกมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าใครกำลังตัดสินใจในการเลือกสายการบินอยู่จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยการจัดอันดับในครั้งนี้นะคะเขาประกาศโดย Skytrax ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทในการจัดอันดับเกี่ยวกับวงการธุรกิจการบินที่ทั่วโลกนี่ยอมรับ เขาไปสำรวจความคิดเห็นของลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยกว่า สิบสี่ ล้านคน จากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศว่าเอ๊ะพึงพอใจสายการบินอะไรบ้าง ทั้งหมดเนี่ย สามร้อยห้าสิบ การบินเลยนะ ผลสำรวจเนี่ยก็ออกมาแล้ว ซึ่งมันมีทั้งเรื่องของชั้นธุรกิจดีที่นั่งดีอาหารดีบริการดี เดี๋ยววันนี้เรามาไล่เรียงกันไปจ้ะ อย่ารอช้าสายการบินที่ดีที่สุดในโลกอันดับหนึ่งนั่นก็คือกาตาร์แอร์เวย์ค่ะ ซึ่งสายการบินนี้นะคะเป็นสายการบินประจำชาติของกาตาร์นั่นเอง และในครั้งนี้เขาได้รับรางวัลที่เป็นสายการบินที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเป็นครั้งที่เจ็ดติดต่อกันแล้ว ยาวนานมาก และนอกจากนั้นเขายังได้รับรางวัลเกียรติยศอีกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินชั้นธุรกิจที่ดีที่สุด ที่นั่งชั้นธุรกิจที่ดีที่สุด สายการบินที่มีเลาส์รับประทานอาหารที่ดีที่สุด สายการบินที่ดีที่สุดในตะวันออกกลางสำหรับสายการบินของกาตาร์แอร์เวย์นะคะ ถือว่าเป็นสายการบินแบบ full service บริการแบบ ห้า ดาวประดุจดังเราอยู่ในโรงแรม มีเส้นทางการบินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก เส้นทางเลยนะคะ ส่วนเส้นทางที่คนไทยเนี่ยมักจะคุ้นชินและใช้บริการบ่อยที่สุดก็คือบินจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่กรุงโดฮาใช่ไหมแล้วก็ต่อไปฝั่งยุโรป ส่วนอันดับที่สองนะคะได้แก่สิงคโปร์แอร์ไลน์อยู่ใกล้บ้านเราเลยนะ สิงคโปร์เนี่ยเขาเคยได้ที่หนึ่งด้วยนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก่อนจะเสียแชมป์ให้กาตาร์ยาวๆมา เจ็ด ปีเลย ยังโค่นแชมป์ไม่ได้สักที โอเค รอบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะได้รองอันดับหนึ่งหรือว่าอันดับที่สอง แต่เขายังพ่วงมาด้วยรางวัลเกียรติยศก็คือห้องโดยสารของลูกเรือยอดเยี่ยมอีกด้วยสำหรับสายการบินนี้นะคะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนไทยเลยเพราะว่าเป็นสายการบินแบบ full service แล้วก็ทางที่คุ้นชินไม่ใช่ที่ไหนก็คือกรุงเทพสิงคโปร์นี่แหละ บางทีนะเฟรมเคยแอบเทียบราคากับของสายการบินแห่งชาติเราเนี่ยถูกกว่าด้วย full service ด้วยดีส่วนอันดับที่สามนะคะก็คือ Emirates Airlines ถึงจะได้อันดับสามนะคะแต่ว่าเขาได้รับรางวัลเกียรติยศอย่างอื่นร่วมด้วยนั่นก็คือห้องโดยสารชั้น Economy ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับสายการบินนี้นะคะเฟรมมองว่าเป็นสายการบิน full service ที่ถ้าหลายๆคนอยากจะลองนั่ง Business Class หรือว่า First Class นะคะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ เพราะราคาจับต้องได้ และที่นั่งของเขานะโอ้โหหรูหราหมาเห่ามากๆ เส้นทางยอดฮิตสำหรับคนไทยนะคะก็คือกรุงเทพบินตรงไปยังฮ่องกงเนี่ยแหละค่ะ ส่วนยุโรปนะคะหลายๆ คนเลือกที่จะนั่ง Business Class ของสายการบินนี้เพราะว่าเขามี Lounge on board เป็นบาร์อยู่บนอากาศแบบดีสวยงามถ่ายรูปเช็คอินได้และราคาเนี่ยดีที่สุดเลยล่ะค่ะสายการบินที่ สี่ All Nippon Airways หรือที่คนไทยติดหูว่า เอ เอ็น เอ เพราะว่ามันอยู่ในสายการบินของ Star Alliance เหมือนกันใช่ไหมคนไทยก็อาจจะใช้สายการบินนี้บ่อย และเส้นทางที่คนไทยคุ้นชินนะคะ ก็คือบินตรงจากกรุงเทพไปลงญี่ปุ่นเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะโตเกียว โอซาก้า ฮอกไกโดได้หมดเลย ซึ่งเป็นเส้นทางยอดฮิตเลยจ้าส่วนสายการบินที่ ห้า นะคะ ได้แก่ Qantas Airways สายการบินประจำชาติของออสเตรเลียนั่นเอง มีโลโก้นะเป็นรูปจิงโจ้หลายคนน่าจะจำได้สำหรับสายการบินนี้นะคะ มีความเชื่อถือมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย วิศวกรรมการดูแลรวมถึงการบริการลูกค้าที่ดีเยี่ยมมากๆสำหรับเส้นทางยอดฮิตของคนไทยนะคะ ก็คือกรุงเทพออสเตรเลียนี่แหละจ้ะส่วนอันดับที่ หกถึงสิบ นะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีเดียวเลยนะคะ อันดับที่ หก ได้แก่ Japan Airlines อันดับที่ เจ็ด Turkish Airlines อันดับที่ แปด Air France อันดับที่ เก้า Korea Air และอันดับที่ สิบ Swiss International Airlines ค่ะ แล้วประเทศไทยล่ะ โอ้โห มีสายการบินสัญชาติไทยเยอะแยะมากๆเลย ติดอันดับหรือเปล่า มาดูประเทศไทยกันนะคะ อันนี้ติดอันดับเรียกว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยกันแล้วกันนะ นั่นก็คือบางกอกแอร์เวย์คว้าอันดับที่ ยี่สิบสาม สำหรับสายการบินที่ดีที่สุดในโลก แต่เขายังได้รับรางวัลเกียรติยศมาอีกถึง สอง รางวัลเลยนะคะ นั่นก็คือสายการบินภูมิภาคที่ดีที่สุดในโลก และสายการบินยอดเยี่ยมของภูมิภาคเอเชียสำหรับการบินไทยนะคะ คว้าอันดับที่ สี่สิบหก ตกลงมาจากอันดับที่ ยี่สิบสาม เลยล่ะค่ะ แต่เขาก็ยังพ่วงรางวัลอื่นๆมาอีกถึง สี่ รางวัลเลยนะ แต่สี่รางวัลนี้ไม่ใช่อันดับที่หนึ่งเลยนะ รางวัลพนักงานต้อนรับที่ดีที่สุดของโลกอันนี้ได้เป็นอันดับสี่ รางวัลที่มีพนักงานให้บริการดีที่สุดในเอเชีย อันนี้ก็ได้เป็นอันดับสี่ รางวัลสายการบินที่มีพนักงานบริการภาคพื้นดินที่ดีที่สุดในโลกอันนี้ได้เป็นอันดับแปด รางวัลสายการบินที่มีอาหารสำหรับชั้น Economy ที่ดีที่สุดในโลกอันนี้ก็ได้เป็นอันดับแปดเช่นเดียวกัน และรางวัลสายการบินที่มีเลาส์รับรอง First Class ที่ดีที่สุดในโลก อันนี้เขาได้มาเป็นอันดับที่ สิบจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนคะ เคยใช้บริการสายการบินไหนแล้วมีความประทับใจ หรือไม่ประทับใจอะไรเนี่ย มาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ แต่เราก็ได้แต่หวังว่าสำหรับปีหน้านะ ถ้าเขาจัดอันดับอีกนะ สายการบินแห่งชาติของเราเนี่ยจะไต่อันดับขึ้นมาได้ให้อยู่ใน top สิบ หวังว่า โอเค ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ การบินไทย มาเข้าได้เข้ารายการเรา